สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ วันนี้จะพามาชมคอนโดใหม่เอี่ยมอ่องเลยครับ 2 ห้องนอนเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน Hey, what's up? This is David. Today I'm gonna show you guys a brand new condo two bedroom. ห้องนี้จะเป็น 2 ห้องนอนที่ห้องนอน 1 และ 2 แชร์ space กันเท่ากันนะครับ ก็คือห้องนอนเนี่ยใหญ่เท่ากัน พอเข้ามาก็จะเจอกับส่วนของ pantry นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ประตูห้องนี้เป็นระบบ digital door lock แบบนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นกับห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยสามารถที่จะ ปิด partition ปิดประตูเพื่อจะกั้น แยกความเป็นส่วนตัวได้นะครับ สูงถึงเพดานเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ ห้องรับแขกก็จะมีโซฟาอยู่ทางด้านนี้นะครับ มีทีวีอยู่ทางด้านนี้นะครับ อย่างที่ทราบกันเมื่อกี้นี้ก็คือห้องนอนจะอยู่ทางด้านนี้ เตียงเป็น king size นะครับ ตู้เสื้อผ้า จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อยู่ซ้ายและขวานะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวระเบียงเองเนี่ยจะหันหน้าเข้าไปทางสวนนะครับ ด้านในนะครับ สวนด้านใน โครงการนี้จะมีสวนอยู่ทั้งหมด 4-5 สวนนะครับ นี่จะเป็นสวนที่ 3 นะครับ ด้านในแล้วก็ ตึกที่เห็นทางด้านนั้นก็คือตึก 5 นะครับ อันนี้ตึก 6 นะครับ ตรงด้านนั้นเป็นถนนพระราม 4 นะครับ ตึกที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็คือศูนย์ประชุม สิริกิติ์นะครับ เดี๋ยวดู ห้องน้ำนะครับ จะเป็นสุขภัณฑ์แบบออโต้แบบนี้นะครับ ส่วนห้องอาบน้ำจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ จะมีอ่างล้างหน้าอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ อ่างอาบน้ำนะครับ อยู่ทางด้านนั้น เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่2ครับ ห้องนอนที่2ก็พื้นที่เท่ากันเลยครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เตียง6ฟุตเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ตัว shower ให้อยู่ทางด้านนี้นะครับ ตัวสุขภัณฑ์เองก็ เป็นระบบ auto อยู่ทางด้านนี้นะครับ ระเบียงก็หันไปทางสวนด้านในนะครับ